เกิดอีหยังขึ้นพี่น้อง กล้วยเปรมกมลได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ ก็คือเฟซกล้วยเปรมนะคะ ร่ายยาวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะ หลังจากที่ได้แสดงคอนเสิร์ตนะคะ ในนามกล้วยเปรมกมลเต็มวงค่ะ พี่น้อง ก็เกิดเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ และทางด้านน้องกล้วยเองนั้นนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ค่ะ โพสต์บอกว่า โพสต์นี้ขอให้เป็นบทเรียนและขอให้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะคะ ทางหนูก็มีส่วนผิดไม่คิดและคัดกรองดีๆ วงเล็บก็ไม่คิดว่าจะเละขนาดนี้ หนูได้รับงานเต็มวงมาตั้งแต่เดือนกันยายน ปี 66 นะคะ ซึ่งงานจริงวันที่ 7 ตุลาคมนะคะ 66 วันที่หนูปล่อยเพลงตัวเองวันแรกคือวันที่ 5 ตุลาคม 66 ได้มีนักดนตรีในวงทักมาหาหนูส่วนตัว ว่าจะเล่นเพลงตัวเองไหม จะได้แกะ หนูก็ตอบว่าเล่น และเขาก็โอเค หนูก็สบายใจละ โพสต์บอกแฟนคลับในบ้านและญาติๆ มาดูตัวเองเล่น พอถึงวันที่ 7 ตุลาคม ประมาณ 4 โมงครึ่ง 4 โมงเย็นนะคะ 16 นาฬิกา 30 นาที โดยประมาณได้มีสายเข้ามาว่า นักดนตรีจะไม่เข้ามาซาวด์ ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไร แต่เพียงให้เหตุผลตอนนี้ติดงาน มาว่ามาซาวด์ไว้ตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว เพราะสนิทกับทางร้าน อันนี้หนูก็ไม่รู้ประสานหนูมายังไง แต่ทางผู้จัดการหนูก็แจ้งว่าวันนี้มีเพลงใหม่นะ ไม่ซาวด์ไม่ได้ต้องซาวด์ พอหนูถึงร้านประมาณ 5 โมงเย็นกว่าๆ ก็รอนักดนตรี รอประมาณ 1 ทุ่ม เลยได้ถามไปบอกว่า รอมือเบสกับมือคีย์บอร์ดอีก 5 กิโลถึงร้าน จนเวลาผ่านไปเราก็นอนปวดท้อง วงเล็บประจำเดือน อยู่ห้องรับรองเกือบ 2 ทุ่ม เริ่มไม่ไหวละ ก็เลยขึ้นไปลองไมค์เช็คไมค์ตัวเองก่อน อ๋อ ลืมพูดไปค่ะว่ามาก่อนแค่มือกีตาร์และนักร้องผู้ชายและซาวด์ วงเล็บมั้งนะ สรุปเวลา 2 ทุ่มไม่ได้ทำอะไรเลย ยกเว้นลองไมค์ พูดใส่กีตาร์ จนหนูได้ทักถามนักดนตรี ท่านที่ทักส่วนตัวหนูมาว่าทำไมไม่มาซาวด์คะพี่ มารอนานแล้ว คำตอบที่ได้คือผมมีอีกงานครับ เลิก 4 ทุ่ม แล้วก็เป็นสัญลักษณ์เป็นไงคะ ก็กล้วยหน้าเสียเลยจ้า เรื่องร้องเพลงใหม่ก็ตัดออกไปเลย ได้แค่บอกกับมือกีตาร์และนักร้องชายว่าหนูเล่นคีย์ปกติ และก่อนเปิดตัวมีดนตรีเปิดหัวและลงศูนย์เพลงนี้นะคะ นักร้องชายก็รับเรื่องไป หนูก็กลับมานอนพัก เพราะปวดท้องมาก ได้แต่ภาวนาในใจเราเก่งเราเอาอยู่เรารับมือได้ เราพยายามไม่เครียดและไม่ให้คน ชอบเราเนี่ยไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็น่าจะเอาอยู่ พอถึงเวลาแสดงนะคะ ก็ประมาณเที่ยงคืนเวลาที่จะได้แสดง ดนตรีเปิดหัวผ่านไปพอถึงเพลงเปิดตัวฮักลาที่ผาแต้มไม่มีดนตรีขึ้น มีแต่เคาะไฮแฮทขึ้นมึนงงเล็กน้อย เคาะอยู่หลายรอบกว่าจะขึ้นเกริ่นเพลง แต่พอดนตรีขึ้นเพลงแรกเอาแล้ว งานเข้าเต็มๆ แทบจะทุกเพลงที่หนูต้องพะวงและกังวล เขาจะเล่นออกมาแนวไหนหนูก็พยายาม enjoy คนหน้าเวที พูดเยอะๆ เดี๋ยวก็จบงานแล้ว บอกได้เลยว่าทุกเพลงทุกเพลงเลยจริงๆ เป็นวันที่ร้องเพลงไปจะร้องไห้ไปเละมากที่สุด จนมาถึงเพลงดอกแคเล่นไม่จบ ไม่รู้นักร้องจะเข้าท่อนไหน จนหนูหันหลังไปร้องไห้เพลงนี้คือสุดมาก จบงานปุ๊บหนูเข้าไปร้องไห้เลยเสียใจมากค่ะ ไม่มีคำขอโทษจากเขาเลย ถ้าเขาไม่มาส่องเพลงหนูแล้ว เห็นแฟนคลับแท็กหนู แท็กเฟซหนูนักร้องชายแดนซ์ดีมาก แต่อย่างอื่นไม่ได้เลย ฝากไว้ให้คือ จำงานของหนูไว้นะคะ เก่งแค่ไหนก็ต้องซ้อม เก่งแค่ไหนก็ต้องซาว รับงานซ้อนได้แต่ต้องดูเวลาเช็ค เวลาให้มันประจวบเหมาะคุณมาในนามเต็มวงกล้วยเปรมกมล คนเสียคือหนูไม่ใช่พวกคุณ แล้วทีหลังก็หัดประสานงานกับหัวหน้าตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่มาโพสต์ด่าศิลปินว่าไม่จ่ายเงิน เราจ่ายเงินแล้วแต่หัวหน้าคุณนั่นแหละ ไม่จ่ายเอง เล่นเละเทะ เล่นให้เละเทะขนาดนี้ยังมีหน้ามาโพสต์ประจานอีก ช่วยประสานงานกันกว่านี้หน่อยนะคะ ถ้าจะรับงานอีกต่อไป ขอบคุณทุกคนที่อ่านจบค่ะ คือบทความนี้ก็คือยาวเลย เพราะด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ น้องก็อยากจะเล่าให้เราฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็การที่น้องรับงานมาแบบกล้วยเต็มวงแล้ว ถ้าไปทำการแสดงแล้วค่อนข้างที่จะติดขัดหรือไม่ถูกใจแฟนคลับ FC หรือเจ้าภาพ มันก็เป็นสิ่งเขาเรียกว่าผลกระทบที่น้องได้รับ และนั่นก็เป็นความผิดพลาดในบางส่วนแค่นั้นเอง เพราะว่าอย่างที่น้องได้เล่ามาก็คือ น้องก็พยายามที่จะติดต่อทางด้านอาจารย์นักดนตรี และก็คือเตรียมว่าขอให้มาซาวก่อน คือนักร้องอะค่ะพี่น้อง ก่อนที่จะขึ้นทำการแสดงที่ไหนก็ต้องมาเช็คซาวกับดนตรีกับศิลปินกับอาจารย์นักดนตรีทั้งนั้น แต่ว่าด้วยเหตุการณ์ครั้งเนี้ยก็ด้วยรับคิวงานซ้อนด้วยนะคะ ทางด้านอาจารย์นักดนตรีนะคะ แล้วก็ด้วยตัวน้องกล้วยเองก็คือก็ทำอะไรไม่ได้ ก็พยายามที่จะร้องเพลงให้จบงาน ก็แฟนคลับ FC หลายท่านหลายคนก็เป็นกำลังใจให้น้องกล้วยค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้มักเกิดขึ้นได้เสมอกับ ศิลปินนะคะ เพราะว่าเราก็เห็นมาหลายๆ งานที่ทางด้านศิลปินที่ไม่มีอาจารย์นักดนตรีมาบ้างนะคะ หรือมาเลทบ้างมาช้าบ้าง เล่นไม่เข้ากันบ้างก็มีเยอะค่ะ สุดท้ายค่ะพี่น้องก็ไม่ได้ทราบลึกถึงรายละเอียดนะคะ แต่เพียงเห็นโพสต์ของน้องกล้วยเปรมก็เลยนำมาอ่านเล่าให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำได้ฟังกัน แล้วก็เราก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเบื้องหลังเบื้องลึกเป็นมายังไง มันอาจจะมีอะไรเยอะกว่าที่เราได้ทราบจากตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ให้น้องกล้วยเปรมกมลนะคะ ก็ยังไงก็ครั้งหน้าเราก็ต้อง เขาเรียกว่าให้พร้อมกว่านี้ละกันค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องกล้วยนะคะว่ามันเกิดขึ้นได้เสมอในการที่จะเกิดเหตุอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุไม่คาดคิดนะคะ ในการแสดงสดค่ะ ค่ะ สำหรับแฟนคลับ FC ก็เข้าไปให้กำลังใจน้องกล้วยกันเยอะค่ะ แล้วก็น้องกล้วยก็ได้ลงคลิปที่มีการเล่นนะคะของเมื่อคืนนี้อยู่นะคะ พี่น้องก็ถือว่ายังโอเคค่ะ สาวศรีฟังแล้วก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ด้วยตัวศิลปินเองเพิ่นอาจจะรู้จักคีย์ดีกว่าเรา รู้จักเสียงเพลงดีกว่าเรา รู้จักจังหวะอะไรมากกว่าเรา แต่เราด้วยความที่เราชอบอยู่แล้วค่ะพี่น้อง มักอยู่แล้วดนตรีหมอลำมักอยู่แล้วค่ะ ร้องออกมาจั่งใดว่าแต่ถืกคีย์ ร้องม่วนเสียงดี เฮาก็มักแล้วนะคะ แต่ว่าน้องกล้วย ขออภัยค่ะ น้องกล้วยเพิ่นก็ได้แบบขอโทษทางเจ้าภาพ ขอโทษทางงานเมื่อคืนไว้ด้วยนะคะ ว่าอยากกลับไปแก้ตัวจริงๆ นะคะ สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นกะมีอะไรผิดพลาดเล็กน้อยหรืออะไรบ้างก็ให้อภัยกันไปเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สาวศรีกะสิขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ